กลางมานสุ้ายวีหนึ่งต้งนนีวางใข่สองซาตินี้เทิร์นพัชชาระตินี้เทิร์นล็อกแบ็กจะพร้อมแล้วติกแกเล์ง Hãy subscribe cho giờ back give bây giờ bây เทินช่าแซตเ็มีเทินล็อแบ็กแตอมแล้วสิกแซดเพินโทนี่แล้วนี้ซตเปมีแอลแมนโก้คช่าพัดแอลมาต้นแบบเยวไปวอป็นไปทีนี้เบบีส้สว แท็กลงาะเต็นี้เ a ดีมาดแม,มโบรีอีกอบหนึ่งนเนนวางสาเต็นี้เธอพัชชากระเต็นี้เธอรแบค็คกระมิกแท็กเ,เธอไปอลโดีรีกาเต็นี้แอลแม,ม่โบัช,ชา เดินแถบสิบว่าพอขึ้นดีดิเบบี้แล้วล็อกสิบบายแอร์แบ็กลงไปฟรีหนึ่งวางใสมีคอร์ดย่ำเท้าแล้วแอม,มโบ้แล้วสับคอร์ดล็อกสระตอมขึ้นไปพิกแท็กลงมา แมงโบ้มารีบนันนี่วางสายสาเบนิเทินชักชาสาเจ็บนิเทินรับก